สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเข้าป่าครับ จะหาไม้ไร่ครับหาตัดไม้ไร่ไปทำ หลักปลูกพริกครับ เราจะทำพอที่บ้านก็ปลูกพริกครับ เป็นพริก หยวกครับพริกลูกใหญ่ๆที่ไปทำ พริกซอสพริก หยวกครับ เราต้องทำหาไม้ไร่ไปทำหลัก กันต้นมันล้มครับ ไปทำหลักปักเวลา พริกต้นโตขึ้นมาแล้วมีลูก จะมีน้ำหนักครับทำให้ต้นล้มครับ ต้องไม้ไล่ไปทำหลักปลูก แล้วมัดต้นพริกติดกับหลักไว้ครับวันนี้ก็เลยจะมาหาไม้ไล่ไปทำหลัก เดี๋ยวเราไปหาไม้ไล่ด้วยกันครับ ไปทำหลักปลูกพริกครับ ไปครับ นี่ครับท่านผู้ชม หาตัดไม้ไล่ไปทำหลักปลูกพริกนะครับ ป่าแถวนี้มีไม้ไล่เยอะมากครับ นี่ครับ กิ่งไม้ไล่ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราหาไม้ไล่ลำสวยๆไปทำหลัก ปลูกพริกนะครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไล่ลำแก่ๆครับเอาไปทำหลักปลูกพริกครับ ลำแก่ๆครับ กันปลวกอะไรได้ดีครับใช้ได้นานครับ ไม้หนุ่มๆปลวกจะขึ้นกินง่ายครับต้องใช้ลำแก่ๆ ครับท่านผู้ชม ไม้ไล่ลำแก่ๆครับ นี่ครับเหมาะมากครับไปทำหลักพริกครับ ท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำสวยๆนะครับลำแก่ๆครับ ครับท่านผู้ชมเอามาทำหลักปลูกพริกเหมาะมากครับ ไม้ไร่ลำแก่ๆครับ ครับเลาะกิ่งด้านข้างออกครับ ไม้ไร่ ลำสวยๆเลยครับ เหมาะกับการทำหลักปลูกพริกมากครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับ ไม้ไร่ไปทำหลักปลูกพริกครับ นะครับเราหาตัดไม้ไร่ทำหลักปลูกพริกนะครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำแก่ๆครับ เดี๋ยวเราจะตัด ไม้ไร่ลำแก่ๆมาทำหลักปลูกพริกครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม ทำหลักปลูกพริกครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำนี้สวยมากครับลำแก่ครับ ลำแก่เหมาะมากเลยครับ ไม้ไร่ลำแก่ๆครับเอาไปทำหลักพริกครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม ทำหลักปลูกพริกครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ครับ ตัดนะครับเดี๋ยวจะไปกองรวมครับ กองรวมแล้วก็ตัดเป็นท่อนครับ นั่งพักครับท่านผู้ชมอากาศร้อนครับ แสงแดดจัดจ้านมากครับวันนี้ครับ ไปพักดื่มน้ำครับ อากาศร้อนมากครับแสงแดดวันนี้ครับ วันนี้ก็ตัดไม้ไร่ได้ไปทำหลักปลูกพริกก็ได้พอสมควรครับเดี๋ยวเราไปหาตัดกันต่ออีกสักหน่อยครับ มีเสียงนกร้องในป่าครับ เดี๋ยวเราไปหาตัดไม้ไร่กันต่อครับ ครับท่านผู้ชมหาตัดไม้ไร่กันต่อครับ ไม้ไร่ลำแก่ๆครับลำสวยมากครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม ตัดนะครับ ลำยาวครับ ไม้ไร่ครับ อันนี้ลำยาวครับทำหลักปลูกพริกครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับไม้ไร่ครับ นะครับท่านผู้ชมหาตัดไม้ไร่กันต่อครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำสวยๆงามๆครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับไม้ไร่ครับทำหลักปลูกพริกครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำแก่ๆครับ ลำยาวลำสวยมากครับ ครับได้ครับลำยาวครับ ไม้ไร่ลำแก่ๆครับ ครับผู้ชมตัดไม้ไร่ครับ ครับท่านผู้ชมไม้ไร่ลำสวยๆครับลำแก่ๆครับ ครับท่านผู้ชมได้ ไม้ไร่เอาทำหลักพริกครับหลักปลูกพริกครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำสวยๆครับ ลำสวยๆลำยาวๆครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนครับ เดี๋ยวจะไปกองรวม แล้วตัดเป็นท่อนตามความยาวครับไม่ได้ขนาดความยาว ครับได้แล้วครับไม้ไร่ครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับไม้ไร่ครับเดี๋ยวเราจะไปกองรวมครับ กองรวมมันก่อนเดี๋ยวตัดตามความยาวครับ ครับไปกองมันก่อนครับ ครับท่านผู้ชมเรากองรวมไว้ก่อนครับ ตัดเป็นท่อนๆครับ ครับท่านผู้ชมไม้ไร่ครับวันนี้ได้เยอะครับ กองรวมครับเดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อน ในความยาวประมาณ1 เมตรครับ ทำหลักพริกครับ ครับนี้ได้เยอะนะครับทำหลักพริกครับ ครับท่านผู้ชมอันนี้เราก็ได้ไม้ไล่มากองนะครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนครับ ในความยาวประมาณ1 เมตรครับเดี๋ยวทำหลัก พริกครับ ทำหลักปัก มัดต้นพริกติดไว้ครับไม่ให้ต้นพริกล้มครับ แล้วต้นพริกออกผลผลิตมาจะมีน้ำหนักทำให้ต้นล้มครับต้องใช้หลักปัก มัดต้นพริกติดไว้ครับกันต้นพริกล้ม ให้ผลผลิตเสียหายได้ครับต้องใช้หลักช่วยพยุงต้นไว้ครับ เรามาตัดได้ความยาวประมาณ1 เมตรครับ ครับท่านผู้ชมได้ความยาวประมาณ1 เมตรครับ ครับไม้ไร่ลำแก่ๆครับ จะทำให้ปักหลัก ยึดต้นพริกไว้ครับไม่ให้ต้นพริกล้มครับ นี่ครับความยาวประมาณ1 เมตรครับ ใช้ไม้ไร่ลำแก่ๆครับ ใช้ได้นานครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำสวยๆครับ ทำหลักพริกครับ ครับมันตัดไม้ไร่ครับ ไม้ไร่ลำแก่ๆลำสวยๆเลยครับ ในป่าแถวนี้มีเยอะมากครับไม้ไร่ครับ เต็มเลยครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับ จะเลาะกิ่งด้านข้างออกครับ ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับ ไล่ทำหลักพริกครับ ครับตัดไม้ไล่กันต่อครับ ตัดให้ได้ความยาวประมาณ1 เมตรครับ ครับท่านผู้ชม ความยาวประมาณ1 เมตรครับ เราจะตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกครับ ตัดส่วนเกินออกไปครับ ครับได้แล้วครับ ไม้ทำหลักพริกครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาหาตัดไม้ไล่ก็ได้ไม้ไล่ไปทำหลักพริกแล้วครับ วันนี้ก็ได้เยอะครับ ครับท่านผู้ชม เอามาทำหลักพริกครับ ไปปักหลักยึดต้นพริกครับกันต้นพริกล้มครับ เวลาต้นพริกติดผลผลิตมาจะมีน้ำหนักครับทำให้ต้นล้มครับ ต้องใช้หลัก ไม้ไล่ปักแล้วก็มัดต้นพริกยึดไว้ครับกันต้นพริกล้ม วันนี้ก็ได้เยอะแล้วครับ ก็จะกลับบ้านครับผม แบบนี้ก็ฝากทุกท่านที่มารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคนเดินป่า สำหรับนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม ครับเดี๋ยวกลับบ้านครับ ครับได้ไม้ไล่นะครับ ทำหลักพริกครับ ครับได้ไม้ไล่ทำหลักพริกแล้วครับ ครับกลับบ้านครับผม ครับกลับบ้านครับผม